ทยอยปลูกเพื่อที่เราจะได้มีเงินเข้ามาบ่อยๆนะคะ ทีนี้การวางแผนการผลิตเนี่ยน้องบอมสามารถวางแผนให้ได้ไหมคะ
มันซับซ้อนเนี่ยเดี๋ยวพอดีอ่านตรงนี้แล้วก็งงเพราะว่าบางคนเขียนกะเพราโหระพา
แต่ไม่รู้ไม่เขียน
มีอยู่คนนึงเนี่ยฝรั่งโหระพากะเพราเนาะพริกโหระพากล้วย
เพื่อที่เขาสนใจนะครับ
กล้วยมะม่วงมะเขือฝรั่งชมพู่โหระพากะเพราเนี่ย 5 ไร่มีหลายอย่างเลย5
ที่แต่ละคนปลูก
ไร่ตอนนี้ไม่รู้ว่าแต่ละพืชเนี่ย
เขาปลูกแซม
มันมีอย่างละพื้นที่เท่าไหร่ มันดูไม่ออกเพราะว่าอย่างเงี้ยก็มันก็ไปวางแผนยากอะ
อันนี้พืชกี่ตัวเอาจำนวนไร่หาร
คือเรื่องของเรื่องก็คือพี่เขียนพืชรวมมาที่ตัวเองมีในพื้นที่5ไร่แต่ไม่ระบุว่ากะเพราฉันปลูก2งานโหระพาฉันปลูก3งานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ระบุมาพอ
แต่ละ
ช่องมันน้อยอ่ะ
ไม่ระบุมาปุ๊บน้องก็มองภาพไม่ออกว่า
คือถ้าไม่ถึงหนึ่งงานนี่ทำ
จะมาส่งเสริมอีท่าไหน
EL ไม่ได้ทำแก็บก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะระบบมกสใหม่ก็คือเกษตรกรสามารถขอ GAP ได้ไม่ระบุจำนวนพื้นที่ต่อไร่หรือ คืองานครึ่งงานก็ขอได้แล้วบอมตอนนี้
โอเคก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปขออนุญาตไปขอเวลาหน่อยนึงไปประชุมกับทางทีมแล้วก็ จะโทรมา หา
ส่วนมากเขาจะไม่ปลูกเชิงเดี่ยว
ก็ไปดูเดี๋ยว
อ่าฮะ
ตรงกลางเป็นฝรั่ง
ก็ดีครับชอบหลายหลายอย่างอะชอบเพราะว่าคนนี้ของเสียคนนี้ก็ยังมีของ
ข้างๆเป็น พืชตัวอื่น อืม
ก็ชอบ
ไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยว
คือป้าเขาหมายถึงว่าหนึ่งร่องเนี่ย
ปลูกได้หลายอย่างหลายอย่าง
สารพัด แต่บอมอะพูดหมายถึงว่า
ทำเป็นปอดได้ไหม
มีหลายๆอย่างในหลายๆคน
ถ้าทำเป็นปอดได้โอเคนะ
ก็ทำเป็นปลอดสารไป
ถ้าปลูกได้ ผมไม่ค่อยเห็นยาก
ทั้งหมด
ตอนนี้ต้องเช็คตรงนี้ว่าปลูกหลายอย่างแล้วเวลามาเก็บ อย่างนี้ไอ้อย่างนี้สมมติปลูกมะเขือพวงแล้วปลูกเผือกอยู่ข้างๆใช่ไหมฉีดมะเขือ
ฉีด
แล้วเก็บเผือกสมมติไปตรวจสารเนี่ย
เปลือกหลวง
ค่ะ
มันจะปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้อง
ก็ทำให้เป็นปลอดสารไป
ก็ งานของผมก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ได้ข้อมูลแล้ว
ไม่ให้ไปไหนเดี๋ยวก่อนหาตัวเชิญตัวออกมายากเหลือเกินใช้ให้คุ้ม
เดี๋ยวขอถามเรื่องหอมหน่อยครับ
ทีนี้ในกรณีที่นี่นะคะก็เราคุยกันกับทางหัวหน้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วว่าเราจะทำพืชที่จะขอระบบ GAP บวกกับ EL ของบริษัทเนี่ยเป็นนำร่องก็คือหอมแบ่งนะคะอันนี้จะทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ สำหรับคนอื่นที่ยังมีไม้ผลมีอะไรอันนี้ก็ไปตัดสินใจกันเองก่อนว่าอยากจะส่งไหมอยากจะทำระบบไหมถ้าจะทำระบบ แจ้งหัวหน้ากลุ่มมาเลยนะคะหัวหน้ากลุ่มก็จะแจ้งมาทางมอเกษตรอีกทีหนึ่งแล้วก็จะประสานน้องนะคะหรือจะแจ้งทางน้องบอมโดยตรงก็ได้นะคะเพราะยังไงก็คือรู้จักกันแล้ว นะคะ ทีนี้
อยาก
ในส่วนของหอมแบ่งนะคะเราจะทำในส่วนของโครงการนะคะรวมทั้งพืชอื่นๆเราก็ถือว่าอยู่ในส่วนของโครงการนะคะแต่ว่าหอมแบ่งเราจะเอาเป็นพืชหลักที่จะขอการรับรองแล้วก็เป็นพืชนำร่องนะคะในการที่จะปลูกผัก
คนละสอง
ปีห ไปขาย EU เลยนะคะ ยุโรปเลยนะคะ ทีนี้ต้องถามหัวหน้ากลุ่มพี่สุทัศน์นะคะว่ามีกี่ราย
สี่ราย
มี4รายพื้นที่รวมเท่าไหร่คะ
ส่งไปแล้วที่ส่งไปผมลืมพื้นที่
จิม จิม
ไม่เป็นไรคุยกันเลยตรงนี้
ส่งไหม พริกอะพริก เดี๋ยวแจ้งเลยพริก พริกยังไม่ได้ส่ง อาจารย์มีกลุ่มพริกด้วย
พริกด้วยเหรอคะพอดีเขาแจ้งแต่หอม
พริกด้วยค่ะ
พี่คุยกันเลยเนี่ยให้จบไหนๆน้องก็อยู่ตรงนี้ น้องจะ